มาค่ะ รุ่น Milkky นะคะ ตัวนี้ตัดขึ้นมาอยู่ 2 ขนาดด้วยกันนะคะ นี่ลาคิสขนาดมินิน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ไซส์ 8 นิ้ว หรือว่าจะเป็นไซส์ใหญ่จัมโบ้แบบนี้นะคะ ไซส์อยู่ที่ 10 นิ้วนะคะ ทรงสไตล์แบบหมอน Speedy นั่นเอง ตัวนี้ใช้งานง่าย ๆเลยค่ะ มาพร้อมนี่เลยนี่ช่องซิปนะคะ เปิดปิดง่ายมากเลย นี่สีเขียวเหนียวซับก็น่ารักมากเลยนี่แบบนี้เลยค่ะนี่หัวซิปนะคะ แอนตัดมาเป็นหัวซิปหนังแกะให้แบบนี้เลยนี่ ข้างในนะคะจะมีช่องซิปช่องเสียบมือถือให้ครบเลยนะคะรูดซิปง่ายๆปื๊ดๆแบบนี้เลยนี่ มาพร้อมนี่เลยตัวห้อยหนังให้แบบนี้นะคะ นี่น่ารักน่ารักแบบนี้เลยนี่เป็นตัวห้อยให้หนังแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมสายยาวสายสามารถเลื่อนปรับระดับได้ อยากจะสะพายสั้นสะพายยาวได้หมดเลยนะ นี่ 2 ขนาดด้วยกันสนใจนะคะ มีทั้งหมด 8 สีพร้อมส่งเลย สนใจก็ทักแชทได้นะ ตัวนี้เป็นหนังแกะแท้ทั้งใบนิ่มแล้วก็เบามากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีดำสีนูดสีขาวสีอุ้ยมีหลายสีเลยค่ะนี่ แต่สีที่ขายดีเนี่ยค่ะวันนี้แอนขอนำเสนอเลยนี่เลยน่ารักน่ารักแบบนี้เลยค่ะ สีเขียวคือแบบว่า adapt กับกางเกงยีนนะสวยมากเป็นสีหนังสีหายากมากเลยว่าสีนูดแบบนี้ก็น่ารักค่ะนี่ใส่กระเป๋าสตางค์ใบสั้นนะคะ ใบกลางก็จะเป็นใบเล็กนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าใช้กระเป๋าสตางค์ใบยาวอันนี้นำเป็นไซส์ 10 นิ้วแบบนี้เลยนี่ ถือก็ได้สะพายก็สวยน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนี่น้ำหนักของเขาอยู่ประมาณ 250 กรัม 300 กรัมเท่านั้นเองนี่แบบนี้เลย นิ่มและเบามากมาพร้อมหมุดรองฐานให้ 4 มุมแบบนี้นะคะ สวยเก๋ยังไม่พอนะคะ น้ำหนักเบายังไม่พอบอกเลยว่า นี่ตัวนี้ฉีดสเปรย์กันน้ำกันรอยให้คือยืดอายุการใช้งานขึ้นไปอีกนี่สนใจนะ ทักแชทได้เลยนะคะ จัดโปรโมชั่นลดเยอะมากๆเลยอย่างใบเล็กนะคะ ลดเหลือเพียง 2,555 บาทเท่านั้นได้หนังแกะแท้ทั้งใบคือแบบว่าคุ้มจนไม่รู้จะบอกว่าคุ้มยังไงแล้วอะส่วนใบใหญ่ก็ลดเหลือเพียง 2,855 บาท ราคานี้บอกเลยว่าเป็นราคาส่งกันชัดๆเลยอย่าซื้อไปใช้เองซื้อไปขายได้เลยค่ะ สนใจก็ทักแชทเลยค่ะ เอ๊ะ